ซึ่งอันที่จริงคลิปนี้นะครับผมนั้นอาจจะทำมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำสักทีครับผมและข้อมูลที่ได้เตรียมเอาไว้ดีมันก็แบบเลยมาเป็นเดือนแล้วนะครับผมแต่เอาเป็นว่าต่อให้เลยมาเป็นเดือนข้อมูลมันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะก็มันพอใช้ได้อยู่แต่ครับแต่ว่าพออ้างอิงได้อยู่แต่มันอาจจะไม่แบบเป็นแบบ real time อะไรขนาดนั้นนะหลายคนเคยสงสัยไหมครับผมว่าเอ้ยนี่มันมีคำครหาเฮ้ยนี่การ์ตูนจีนนี่ห่วยจังเลย แบบการ์ตูนจีนนี่เน้นขายคนในประเทศมากกว่าดูไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับผมในคลิปนี้ผมนั้นจะยังไม่มาวิพากษ์วิจารณ์การ์ตูนจีนอะไรขนาดนั้นนะผมแต่ว่าผมจะมาชี้เห็นว่าการ์ตูนจีนน่ะที่เขาบอกว่าห่วยๆกันน่ะแท้จริงมันเป็นอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมในยุคปัจจุบันนี้ โดยที่การ์ตูนจีนนะครับผมเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดคุณเปิดแอป WeTV หรือใครก็ไม่เคยเล่นนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเปิดแอป WeTV อ่ะอันดับหนึ่งนะครับผมมันก็คือตำนานจอมยุทธภูตถังซานที่ยืนหยัดมาอย่างยาวนานร่วมๆหลายปี โดยที่แอป WeTV นี่มันได้ต้นแบบก็คือแอปต้นทางของมันนะก็คือ Tencent Video นะครับผมคนทางจีนนี่ซึ่งทาง Tencent Video ครับผมถ้าเกิดว่าเราได้เปิดอันดับตั้งแต่อันดับรายสัปดาห์ อันดับรายปี อันดับนู่นนี่นั่นอะไรเข้าไป เราก็จะเห็นว่ามันจะมีแอนิเมชันมาอย่างน้อย 4-5 เรื่องก็คือครึ่งหนึ่งอ่ะใน top 10 อ่ะของรายการนะครับผมมันจะมีแอนิเมชันติดมาด้วยทุกครั้งแล้วมันก็จะมีอย่างน้อยอ่ะตลอดทั้งปีนะ5เรื่องนะ5เรื่องที่ติดอันดับ top search ของ Tencent Video อ่ะอันที่จริงผมจะบอกว่าไออันดับนี้ครับผมมันก็ไม่ได้แบบอิงอะไรแบบให้มันชัดเจนขนาดนะครับผมเนื่องจากว่า แอนิเมชันมันก็ฉายมานานแล้วยอดวิวมันก็อาจจะสะสมสะสมสะสมไปอะไรประมาณนี้แต่เอาเป็นว่าต่อให้มันจะเป็นยอดวิวสะสม หรือจะเป็นยอดวิวแบบ real time แบบหนังใหม่แบบพุ่งทะยานอะไรก็ตามแต่ มันก็ถือว่าแอนิเมชันจีนนะครับผมมันติด top 10 ของ Tencent Video มันไม่ได้ต่างจากบ้านเราเลยอย่างบ้านเรานี่ถังซานมันก็ครองอันดับหนึ่งมาอย่างยาวนานเมืองจีนก็แบบคล้ายๆกันนะครับไม่ได้ต่างกันมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าดองภาพที่ผมนำมาในตอนนี้ผมภาพนี้มานานแล้วนะก็ประมาณเดือนที่แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าแอนิเมชันจีนนะครับผมที่ติดอันดับ top 10 Animation นี่ก็คืออันนี้เป็นหมวดแอนิเมชันนะที่ติด top 10 Animation นะครับผมเราจะเห็นว่ามันนั้นน่ะได้มี Tencent Video อ่ะเป็นแบบว่าเป็นช่องทางหลักในการรับชมเลยพูดง่ายๆก็คือว่าตลาดแอนิเมชันจีนนี่มันขึ้นอยู่กับทาง Tencent Video เลยครับว่าจะออกอากาศตอนไหนก็คือว่าพูดง่ายๆก็คือว่า Tencent Video แทบจะจองสัมปทานในแอนิเมชันจีนไปเลย แล้วมันจะมีอยู่อันดับหนึ่งนะครับผมที่ผมได้นำมานั่นก็คืออันดับที่ 4 ซึ่งอันนี้ก็คือเรื่องโคนันนั่นแหละ ซึ่งโคนันนะครับผมเป็นอันดับเดียวนะที่ได้ติดอันดับใน top 10 แอนิเมชันที่ในแพลตฟอร์มจีนนั่นเองครับผมส่วนที่เหลืออีก 9 อันดับที่เหลือนี่มันเป็นแอนิเมชันจีนหมดเลยนะนี่ก็ส่งผลให้เห็นนะครับผมว่าตลาดแอนิเมชันจีนนี่คนจีนรับชมกันเองนี่ก็เหนือกว่าการ์ตูนญี่ปุ่นแล้วก็ว่าได้ ซึ่งว่ากันตามตรงนะครับผมประชากรจีนนี่มากกว่าประชากรญี่ปุ่น มากกว่าประมาณ 10 กว่าเท่าอ่ะแล้วก็จะมียิ่งไปกว่านั้นนะครับผมก็คือว่าในแพลตฟอร์ม Tencent Video อ่ะจำนวน user นะครับผมที่ใช้งาน Tencent Video ในช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมาของปี 2024 นี้ ทาง Tencent Video นะครับผมมีผู้ใช้งานทั้งสิ้น 386 ล้านบัญชีด้วยกันนะครับผม แล้วก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปว่า ถ้ามีการจัดอันดับอ่ะก็คือว่าในแอนิเมชันจีนเนี่ยมันติดอันดับ top 5 ก็คือว่ามันจะมีแอนิเมชันติดมา 5 เรื่องทุกครั้งนะครับในช่วงจัดอันดับรายสัปดาห์นี่ก็แทบทุกครั้งอ่ะ4-5 เรื่อง ถ้าเกิดว่าเอา 386 ล้าน หารด้วย หารครึ่งหนึ่งเลยหาร2อ่ะเท่ากับว่ามีทั้งสิ้น 193 ล้านคนนะครับผมที่ได้ทำการดูแอนิเมชันนั่นเอง ซึ่ง 193 ล้าน user นี่ครับผมเท่ากับว่ามันเหนือกว่าประชากรญี่ปุ่นทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ครับ โอ้โห โดยนี่เมื่อปีที่แล้วนะครับผมทาง Tencent Video นี่มีรายได้ทั้งสิ้น 20,000 ล้านหยวน แล้วก็รายได้เนี่ย 20,000 ล้านหยวนอ่ะเท่ากับว่ารายได้ 20,000 ล้านนะครับผมที่ Tencent Video ได้มา 10,000 ล้านหยวน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 50,000 ล้านบาทอะมาจากอุตสาหกรรมของทางแอนิเมชันจีนนั่นเองครับผม ซึ่งพูดง่ายๆก็คือว่าตลาดโอ้โห50,000 ล้านบาทนะครับสำหรับรายได้ของแอนิเมชันตลอดทั้งปีของจีนเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะ บอกไว้ก่อน แล้วไม่พอแค่นั้นครับผม 50,000 ล้านนี่เฉพาะแพลตฟอร์ม Tencent Video นะไม่รวมแพลตฟอร์ม Bilibili ด้วยนะครับผมพูดง่ายๆคือว่าถ้าเกิดว่ารวมแต่ละแพลตฟอร์มเข้าด้วยกันดิแล้วรวมแอนิเมชันในแต่ละแพลตฟอร์มอันที่จริงแอนิเมชันหลักๆมันก็อยู่แค่ Tencent Video แหละแต่ผมพูดเผื่อไว้เฉยๆรายได้นี่ก็ถือว่ามหาศาลมากนะผมสำหรับอุตสาหกรรมแอนิเมชันจีน ซึ่งพูดง่ายก็คือว่าอุตสาหกรรมแอนิเมชันจีนถ้ากินภายในประเทศนี้ครับผมถือว่าแซงหน้าญี่ปุ่นไปเลยเผลอๆนี่คนจีนก็อาจจะไม่แคร์ด้วยซ้ำผมว่าเฮ้ยนี่แอนิเมชันผมเหรอโอ้ยแค่กินภายในประเทศก็ได้แล้วไม่ต้องขายแบบทั่วโลกแบบญี่ปุ่นก็ได้ แต่ว่าเห็นอย่างนี้นะ ผมจะบอกว่าต้นทุนในการผลิตแอนิเมชันจีนนี่แพงกว่าญี่ปุ่นนะครับบอกไว้ก่อนแพงกว่านะ โดยก่อนหน้านี้ครับผมได้มีการเปิดเผยต้นทุนในการผลิตแอนิเมชันต่อตอนมานะ โดยอิงจากเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนแล้วก็อำพรางสวรรค์ผมว่าหลายคนก็น่าจะเคยดู ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามแอนิเมชันจีนมาก็น่าจะเคยดูนะครับผม โดยที่อย่างเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนเนี่ยคัมภีร์วิถีเซียนนะครับผมในซีซั่นที่ 3 นะใช้เงินไปทั้งสิ้น 67 ล้านหยวนด้วยกันครับผมโดยที่ 67 ล้านหยวนนะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 335 ล้านบาท แล้วส่วนเรื่องอำพรางสวรรค์นี่ใช้เงินไปทั้งสิ้น 78 ล้านหยวน หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 371 ล้านบาท โดยที่เรื่องคัมภีร์วิถีเซียนนะครับผมซีซั่น3 มีทั้งสิ้น 52 ตอน ก็เฉลี่ยก็ตอนละ 1.29 ล้านหยวน ส่วนเรื่องทางอำพรางสวรรค์นี่มี 52 ตอนนะครับผมเฉลี่ยก็ตอนละ 1.51 ล้านหยวน ซึ่งอันที่จริงแล้วครับผมไอ้งบต่อตอนที่ผมได้กล่าวไปเมื่อตะกี้นี้นะมันเป็นเพียงแค่ต้นทุนในการผลิตแอนิเมชัน3มิติเท่านั้นนะมันยังไม่มีค่าต้นทุนอื่นๆ เช่นค่าเขียนบทค่าออกแบบองค์ประกอบค่าผู้กำกับค่าโปรโมทนู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดเลย ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมว่าเรื่องอำพรางสวรรค์ที่มีซีซั่นละ 52 ตอนนี่ใช้เงินไปได้สิ้น 100 ล้านหยวนนะต่อปีโดยประมาณ และยังรวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยครับผมเช่นกำเนิดเทพเจ้าสายฟ้าเรื่องกำเนิดเทพเจ้าสายฟ้านะครับผมได้มีตอนต่อซีซั่นทั้งสิ้น 16 ตอน มีต้นทุนการผลิตทั้งสิ้น 2.63 ล้านหยวน หรือตีเป็นตอนก็คือ 1.41 ล้านหยวนโดยประมาณ ซึ่งอันที่จริงนะผมถ้าเกิดว่ามาเทียบกับการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับดาบพิฆาตอสูรนี้มีต้นทุนการผลิตต่อตอนอยู่ที่ 20 ล้านเยน ซึ่ง 20 ล้านเยน ถ้าตีเป็นเงินหยวนก็ประมาณ 1 ล้านหยวน หรือตีเป็นเงินบาทก็ 5 ล้านบาทโดยประมาณ เท่ากับว่าต้นทุนในการผลิตดาบพิฆาตอสูรต่อตอนนะครับผมมันถูกกว่าแอนิเมชันจีนอีกนะ แล้วที่สำคัญนะครับผมแอนิเมชันของจีนนี่มันมีความยาวต่อตอนเพียงแค่ 15-16 นาทีเท่านั้น ในขณะที่การ์ตูนญี่ปุ่นนะครับผมมันจะมี 20 นาทีต่อตอน ซึ่งอันนี้ก็หักลบจาก opening แล้วก็ ending ช่วงท้ายแล้วนะ ซึ่งอันที่จริงนะผมหากใครคิดว่าต้นทุนการผลิตของแอนิเมชันจีนมันถูก มันไม่ได้ถูกแต่อย่างใดนะครับผมมันแพงกว่าแอนิเมชันญี่ปุ่นอีกนะ แต่ทางการ์ตูนจีนก็อาจจะอ้างว่าเฮ้ยนี่มันอ่ะไอเป็นการ์ตูน3มิติไงมันเลยแบบอาจจะมีต้นทุนที่แพงหน่อยอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ ซึ่งใครที่เห็นยังไงกับอุตสาหกรรมแอนิเมชันจีนก็สามารถเขียนบอกมาได้กันนะผมสำหรับวันนี้พบกันใหม่กันหน้าสวัสดีครับ